กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม Mr.ไก่ระเหยแล้ววันนี้ผมพาทุกท่านมาผ่าน challenge ของ ATTUNED to Magic นะฮะ เราได้เล่นเป็นลีซินนั่นเองแหมตัวละครที่ชื่นชอบเลยนะเนี่ยตัวนี้ ใน stage แรกนะครับ ถ้าทุกคนสังเกตก็คือเรายังไม่มี ค่าร่ายของ spell เนาะ monster ที่เราเพิ่งลงไปเนี่ยมันจะไปเพิ่มค่าร่ายของ spell นั่นเอง พอเพิ่มมาทีนี้เราก็สามารถใช้ spell ได้แล้ว stun แล้วก็อัญเชิญ monster มาเนาะ เท่านี้ศัตรูก็ไม่สามารถบล็อกเราได้แล้วก็ damage 5ก็คือ 2 ตัวนี้รวมกัน โอเค เท่ากับผ่าน stage แรกไปได้อย่างสวยงาม ไป stage ที่ 2 กันเลย มาต่อกันที่ stage ที่ 2 ครับนะ stage นี้เราจะเจอกับแชมเปี้ยนลีซินแล้ว โอเคก่อนอื่นเลยนะครับให้ลง monster ที่เพิ่มเกรด spell ให้เราก่อน พอลงไปแล้วนะครับ เราก็ใช้ spell เพื่อไล่ monster ตัวนี้กลับขึ้นมือนะครับ แล้วผลของลีซินก็คือจะให้การ์ด spell ของลีซินที่สามารถเลือกอัญเชิญ monster บนมือเราที่เป็นเกรด 3 หรือต่ำกว่าได้ เราก็เลือกเป็น monster เกรด 3 ที่อยู่บนมือเรา อีกตัวหนึ่งนั่นเอง โอเค แล้วทีนี้ลีซินก็จะอัปเกรดความสามารถนะครับ ให้มี barrier แล้วก็ให้มี skill challenger เราก็ใช้ skill challenger เนาะดึงมา บังคับให้มันตีลีซินนั่นเอง ก่อนจะจากลากันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ